อยู่ที่มุมแดงแน่นอนเก็บอยู่ประมาณ 5-4 โอ้โหทีม สไตล์เดียวกันครับมวยคู่นี้อะไรมากมายนักแต่ก็โอ้ยเอาเงินเดิมพันมาซื้อชั้นอ้าวโดนบวกขวาครับอ้าวขวา อ้าวแข้งซ้ายมาแข้งซ้ายแม่ แล้วแข้งซ้ายดีเซลเล็กก็ยังนิ่งครับออกแข้งขวามา F16 คืนนะครับเอาขวา ครับก็เบิ้ลแข้งธรรมดานะครับแต่ว่าเบิ้ลถูกจังหวะโอ้โห พระเจ้าประคุณเอ้ยจะยืนอยู่ไหวได้ยังไงครับทิ้งตัวเลยครับ
แหมดิฉันไปนึกถึงความหล่อของหนึ่งเทพ
เสียหายนะครับดอกเมื่อสักครู่ จิ้มหมัดขวาจิ้มหมัดซ้ายอ้าวทำไมแข็งไปอ้าวโอ้ยไม่แข็งครับโต้ด้วยขวา แข้งซ้ายครับดีเซลเล็กก็เอาหมัดมาสู้ครับแทงเข่าขวาเพชรสวิน ดีเซลเล็กไปขวาครับอ้าว
โอ้โหฝรั่งนี่ยืนเชียร์กันเลยนะ
ครับ มาดูจุดเกิดเหตุกันช้าๆแบบชัดๆครับ จิ้มหมัดขวาดอกนี้แหละครับ มีอาการแล้วหรือยังครับ
มีแล้วล่ะ
ขวาอีกทีหนึ่ง โอ้โห
ก็โดนจากหมัดแรกก่อนพี่ว่าเขาก็มึนๆอะไรอย่างเงี้ย
ดูแล้วมันในอารมณ์ครับเนี่ยครับหมัดขวาพยายามงัดศอกโอ้ยหมดเอกมนชัยศรีประเสริฐนะครับเป็นลูกที่ครั้งแรกนี่เป็นแดงชนะนะครับเมื่อปีนู่นนะฮะปี58เลยครับ แล้วก็มาล่าสุดเป็นทางด้าน กัปปิตันครับเสียบซ้ายครับไอ้หนุ่มซินตึงครับเนี่ยครับยัดไป ขายี่เหลือเกินครับเนี่ยแทงซ้ายแทงซ้ายครับ เตะซ้ายเตะซ้ายโอ้โหเตะเหมือนเตะกระสอบครับ เนี่ยครับคิดนานใช่ไหมครับ เตะขวาครับยอดขุนพลครับโอ้ยขวาไปครับสับขาครับเกี่ยวแล้วพล เจอแข้งซ้ายไปสองแข้งครับ เอาไงต่อดีครับเข่าซ้ายครับกัปปิตันเข่าซ้ายครับกัปปิตันเข่าซ้ายครับกัปปิตันเข่าซ้ายเข่าซ้ายของกัปปิตันเข่าขวาคืนครับกระทุ้งซ้ายไปตีขวาตีขวาตีขวา เตะซ้าย ซ้ายครับ ขยับหมดยกที่4ก็ไม่มีปัญหาครับแชมป์ยังเป็นของกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ
88 2324คุณนกครับ
โอ้โหมาเลยสี
ตีหน้ายักษ์ตอนนี้ฉมวกทองโอ้ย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 มาอย่าหลวมอย่าหลวมฉมวกทองอย่าหลวม
เฉยๆเอาเตะมายัดมาโอ้ตั้งโต้เอาสองมีทุกลูกเอา
สถานการณ์แบบนี้นั่นแหละครับ โอ้โหโดนแข้งซ้าย2เม็ด3เม็ด4เม็ด
แม่1 ล้านเล็กแล้วก็บุญหลงกับเพชรสมาน
โอ้โหนี่ครับมา
ครับดูครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นไหมครับคู่นี้โอ้ยเบิ้ลแข้งซ้ายหน้าโชว์ครับ
ดูแล้วทำไม่ได้เลย นะ5ดาวแล้วก็หนุ่มสดเมจิด้วยแล้วก็ฉีเจิ้งปูเซินเจียวหนังนะครับ24แล้วก็อย่าลืมว่าโตโยต้าต้องนึกถึงเคมอเตอร์ทั้งหมด21สาขาด้วยนะครับก็สมองมวยฝีมือแล้วก็ต่อยได้ทุกรูปแบบหมดยก
นี่ครับ
สุดท้ายนะครับของไฟเตอร์มวยไทยขาดลอยเลยนะครับวันนี้ต่อยได้ดีมากเลยอ่ะ
นี่ครับ
ไม่รีบร้อนนะครับต่างฝ่ายต่างคุมทีมขวาตรงๆแล้วก็มีเตะขวาโอ้เอาละครับทำงานได้หรือเปล่าครับตอนนี้เพราะว่ากัปปิตันนี่โอ้ทั้งหมัดทั้งหน้า
ได้มากเลยอ่ะโอ้โหกัปปิตันกัปปิตันกัปปิตันแสงมณีแดงเอ้าซ้ายไปหมัดไปหมัดไปมาขวาไป หมัดไปสิโอ้
นะครับให้ดักออกแน่นๆเน้นๆครับ
อ้าวประธานวอบางระจันโอ้สุดสุดสุดลงแล้วลงไหมลงไหมลงอ้าวโอ้ เมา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 โอ้ ปังแล้วต้นยกด้วยนะครับเอียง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 เติมเติมเติมเต็มไหมเติมเต็มไหมเอาต่อยต่อยอย่างเดียวแล้วต้องชนแล้วนะครับแสงมณีถอยไม่ได้แล้ว
ทางด้านของแสงมณีนี่เจอศึกหนักศึกหิน
แม่วันนี้ต่อยแล้ว top form มากเลยหมดยกนะครับนี่แหละครับรุ่นน้องต้องคารวะรุ่นพี่เหมือนเดิมเลย
ก็เป็นอันว่ากัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเป็นแชมเปี้ยนคนใหม่นะครับในรุ่น
356 wins in 412 bouts. And 86. Oh, the big kibosh! It's good! Night freaking Irene! One punch from Capitan we have ever seen in one Super Series. It may be the fastest knockout.
And throws and the spinning back fists. Capitan knows they're coming. They've really researched Ramazanov very well.
Got to get off the wall here, Alaverdi Ramazanov. The left hook's going to catch him. Knee, corking knee, right hand from Capitan. Continues to back up the champion. Nobody's backed up Ramazanov like this. Look at Capitan storm forward, cracking outside thigh kick from Capitan.
Oh, the way he's throwing that leg kick to the rear leg, man, that is nasty because Ramazanov likes to lean back, especially when he's on the back foot.
I'm telling you, Dragon, Alaverdi Ramazanov's hurt from these leg kicks. He may be ready to go down. Yes, he goes down. He goes down.
4,
The count's on.
6, 7, 8, 9.
It's good night, Irene!
Wow.
Capitan Petchyindee Academy. Absolutely terrifying. Have a look at this. There's the left hook. It wobbled Alaverdi. And look at the leg kicks. Cuts him off. Cracks a leg, inside leg. Comes forward, goes the body, softens him up, cracks the leg again. And the poking right hand.